มือประสานเสียงกรีดเสียงเฮดังๆต้อนรับอย่างอบอุ่นครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแพทองธารชินวัตรเสียงมา 30,000 คนดังๆ
ชูธงต้อนรับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อ สบายดีบ่ กินข้าวหรือยัง คิดฮอดกันบ่ เดี๋ยวหลังปราศรัยเสร็จกินข้าวเยอะๆเด้อ รักษาสุขภาพเด้อ ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ วันนี้ดีใจอย่างมากค่ะที่ปีใหม่ปุ๊บได้มานครพนมเป็นจังหวัดแรกเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตั้งแต่เมื่อกี้เดินเข้ามามีการต้อนรับอย่างดีมากๆนะคะรู้สึกอบอุ่นมากๆแล้วก็แน่นอนว่าพรุ่งนี้วันจันทร์กลับไปมีกำลังใจจากพี่น้องนครพนมแน่นอน วันนี้นะคะที่มาเนี่ยอยากจะมาฝากค่ะมาฝากพี่เบียร์นะคะพี่เบียร์ของเราพี่เบียร์อยู่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เมื่อกี้พี่เบียร์นั่งนี่นะพี่เบียร์นะคะฝากพี่เบียร์ของเรานะคะเพราะว่าพี่เบียร์เนี่ยเขาทำงานหนักเขาเป็นคนของนครพนมอย่างแท้จริงเขาเข้าใจปัญหาของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงเขาบอกกันว่าอ้าวคนนครพนมก็ต้องรู้ปัญหาของนครพนมที่สุดจริงไหม เพราะฉะนั้นนะคะนี่ นครพนมแท้ๆแล้วก็ DNA ของพรรคเพื่อไทยแท้ๆแน่นอนคืออะไรรู้ไหม งงเลย DNA ของเพื่อไทยคือมาทีไรต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเต็มที่ค่ะ มาทีไรปัญหายาเสพติดต้องหมดไปค่ะ มาทีไรใครจนๆอยู่ต้องรวยแน่นอน ก็จะฝากไว้นะคะอย่างวันนี้เองเรารู้ค่ะว่าปัญหายาเสพติดมันหนักหน่วงพี่น้องลูกหลานเราต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาบ้าใช่ไหมยาบ้าเม็ดเท่าไหร่แล้วตอนนี้ เม็ดเท่าไหร่นะ เม็ดละ50 บาทเหรอเฮ้ยทำไมเม็ดแพงอะเนี่ย แสดงว่าคุณพี่ไม่ได้ซื้อดีมากค่ะ ยาบ้ามันถูกลงทุกวันนะคะแล้วก็เข้าถึงลูกหลานเราได้ง่ายขึ้นทุกวันตัวดิฉันเองนะไปหลายๆจังหวัดคนที่เขาบำบัดมาได้นะคะนี่พี่เบียร์เนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาอยากจะเอาคนที่ติดยาเนี่ยมาบำบัดมาสร้างอาชีพต่อเพราะว่าเมื่อหายจากยาเสพติดแล้วจะได้ไม่ต้องกลับเข้าไปติดยาใหม่กลายเป็นมีอาชีพกลายเป็นช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเขาค่ะดิฉันพูดเสมอว่า คนที่ใช้ยาเสพติดอย่าไปคิดนะ ว่าพวกเขาคือคนที่ไม่ดีไม่ใช่นะคะเขาคือคนที่อาจจะมีปัญหาในชีวิตทำพลาดไปมันไม่มีที่พึ่งต้องหันหายาเสพติด แต่เราค่ะทุกๆคนต้องพร้อมที่จะรับเขากลับเข้ามาในบ้านเราหลังจากการบำบัดเรียบร้อยแล้วทำให้เขากลับมามีศักยภาพเหมือนเดิมกลับมามีพลังเหมือนเดิมช่วยเราหาเงินหาทองเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงยายเหมือนเดิมนี่คือสิ่งที่พี่เบียร์เขาก็ตั้งใจทำไว้และแน่นอนค่ะยังไงก็ตามท้องถิ่นต้องประสานกับส่วนกลางแน่นอนเพื่อจะทำงานเป็นระบบทั้งประเทศเพราะฉะนั้นขอฝากเบอร์8พี่เบียร์ไว้ในอ้อมใจได้บ่ วันที่1 กุมภาช่วยเลือกพี่เบียร์ให้ได้บ่1 กุมภากาเบอร์ กาเบอร์ ขอบคุณพี่น้องนครพนมนะคะดิฉันมั่นใจเลยว่าพี่เบียร์คนนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะและเราต้องกลับมาพบกันใหม่ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบคุณพี่น้องชาวนครพนมทุกคนเด้อ รักทุกคนเด้อ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนายกอิงแพทองธารชินวัตรค่ะ
พี่น้องอย่าเฝ้าลุกไปใส่ด้วยครับบัดนี้ยับเข้ามาถ่ายภาพครับใครอยากถ่ายภาพพี่น้องอย่าเฝ้าเมื่อครับตอนนี้นายกแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอยู่กับพี่น้องครับเอ้าปรบมือสวดๆให้กำลังใจดังๆ มาแล้วครับพี่น้องครับมือนี้3เวทีครับ
ค่ะ
มาสนับสนุนเบอร์8อนุชิตหงสาดีเบอร์8พรรคเพื่อไทยครับพี่น้องครับเอาพี่น้องทั้งนี้ส่งเสียงทักทายโบกมือให้กำลังใจนายกดังๆ เอาพี่น้องหน้าแก่หน้าแก่เสียงมา
ฟ้าปากอย่าแพ้ขอเสียงหน่อย
พี่น้องว่างอย่างทางหลังส่งเสียงมาดังๆ
สามอำเภอเสียงดัง